เศรษฐกิจฝืดเคือง ของก็แพง รายได้ก็ไม่เพิ่ม แล้วเราจะทำยังไงกันดี หลายๆ คนเริ่มหารายได้เสริม บางคนขายของ บางคนขับแกร็บ แต่สำหรับบางคนเขามีความสามารถทางด้านศิลปะ ออกแบบหรือวาดลาย pattern ขาย คุณรู้ไหมว่าลายเหล่านี้จะเป็นทรัพย์สินให้เราบนโลก Microstock แต่ถึงคุณจะวาดไม่เก่ง คุณก็สามารถขายได้ เพราะบนโลก Microstock ไม่ได้ต้องการงานที่ระดับเทพๆ แต่เน้นงานที่ใช้งานได้จริง ยุคนี้ไม่ต้องลงทุนหลักหมื่น ไม่ต้องสต็อกของ แค่มี iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กธรรมดาธรรมดา และโปรแกรม Affinity Design Procreate คุณก็สามารถเริ่มวาดลาย pattern ได้แล้ววางขายบนโลก Microstock คนส่วนใหญ่เริ่มโดยไม่รู้กฎของ Microstock วาดสวยยังไงก็ไม่ตรงตลาดขายไม่ได้ อัปโหลดไฟล์ผิดประเภท ตั้งชื่อแท็กไม่ดีพอ ไม่มีคนเห็น สุดท้ายก็โดนฝังไปกับระบบเรียบร้อย หรือเรียกได้ว่าโดนถมทะเล ไม่มียอดโหลด ไม่มีคนเห็น ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของลายแบบไหนลูกค้ากำลังมองหา จัดการไฟล์ยังไงให้ดาวน์โหลดง่าย เทคนิคการทำ SEO บนโลก Microstock คุณจะเริ่มมียอดโหลดให้เห็น ยอดโหลดแรกก็จะมา ดาวน์โหลดที่ 2 ที่ 3 ก็จะตามมาเรื่อยๆ เหมือนคุณวางเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้อง และเมล็ดพันธุ์ก็จะให้ผลเก็บเกี่ยวกับเราไปในระยะยาวๆ ถ้าคุณมี iPad มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว หรือแค่อยากลองดู อย่าปล่อยให้เศรษฐกิจฝืดเคืองพาหัวใจเราถดถอย บางทีคุณวาดเล่นๆ อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณในปีหน้า และถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นกว่านี้ เริ่มยังไงจะได้ไม่หลงทาง เรายินดีแชร์ประสบการณ์แบบจริงๆ ไม่ขายฝัน เริ่มเรียนรู้ก่อน แล้วคุณจะมองเห็นทางที่ไม่คิดว่ามันเคยมีมาก่อน ออกจาก comfort zone แล้วชีวิตจะดีขึ้น